ของอนัทพุทธมาสนั้นร้องได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย
เนี่ยพี่เปิดไปไปเจอมันทำนองคล้ายๆกันก็เลยเอามาลองมาซ้อมดู
อันใช่อันนั้นแหละครับเป็นคีย์ของอนัทพุทธมาสนะเสียงโอเคเพราะอนัทเขาเสียงไม่สูงเท่าไหร่
ลองลองร้องเพลงของอานัท
อะไรนะ
ลองร้องของ
รักเราที่ใครจะว่าหวาน อันนี้ร้องได้แล้วเอาไว้ให้ปู่ร้องไง อันนี้ก็ เอาร้องให้แม่มั่ง ร้อง สามสี่ ซอลลาฟาซอลลา ลาลาลา ซอลลาโด เรมีเรโดลาโดลาซอนฟาซอนลาซอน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  ซอนเรเร มีเรโด เร ฟาซอลลาโด ฟาซอนฟามีซอนเรมีเรโดลา เรโดลาโด เร ฟาเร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 
รักใดเปรียบฟ้า มีเทียมแม่ฉัน
ลาลาลา
รักดังชีวา และทุกคนทำไม ด้วยใจรักลูกได้
ซอนซอน
หวังดูแล
ฟา
ให้ลูกได้ดี มีสุขทุกคืนวัน ปรารถนา ให้ลูกของฉัน มีพลัง
มีพลังใจมัน ทำให้ลูกได้ดี ดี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 
ถึงวันจากลา น้ำตาลูกหลั่งริน
ลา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 
นิไว้เท่านี้
ท้อง
หาทุกวัน
ทุกวัน
สิ้น ฟ้าดินจงเมตตา
เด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 
ขอจงรับเอาแม่ไป
ขอจงรัก
สู่ห้วงฟ้าวิมาน อธิษฐานวิมานของข้า
ขอให้ชาติหน้า เป็นแม่ลูกกันเอ่ยเอ๊ะผมให้เนื้อคนรักหายปู่ไปยัง มีอย่างเนื้อผู้ชาย อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมทำเนื้อมาให้ เพลงต่อไป แขก ต่อยหม้อ ไม่เอา แขกไม่ชอบตีหม้อ